หลายคักหลายเนี่ย
สวัสดีครับ
เอาบกม่วงมาเลย
พี่น้องเอฟ ซี ช่างอ้อม Official ที่เคารพรักครับทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ มื้อนี้มากินข้าวบ้านลุงพี่น้อง บ่รู้ว่าลุงสิเฮ็ดหยังสู่กินครับเดี๋ยว ผมพาเบิ่งครับว่าลุงเฮ็ดหยังสู่กินเนาะครับ
ยายนี่ล่างแล้วบอกค่ะ
อ่า ป้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
ลุงสวัสดีครับโอ้ยฮ้อนหลายถอดเสื้อ
เออหวัดดีหวัดดี โอ้ถอดเสื้อถอดเสื้อฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เลยเนาะลุง อ้าวคุณลำไยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังล่ะคุณลำไย
อันหั่นเนื้อไว้ให้เสียเพิ่นมาก้อยจ้า
โอ้ก้อยเนื้อดิมื้อนี้
จ้าอันนี้ก้อยเนื้อจ้า
ก้อยเนื้อเอาลุงเฮ็ดหยังครับนี่ ลุงเฮ็ดหยังครับนี่
เอ้ยนี่ก้อยปลานี่ก้อยปลาอืมอันนี้มัน
ก้อยปลาดินี่ ปลาหยังนี่ปลานิ่นบ่
ตอนนี้
ปลานิ่นปลานิ่น้
โอ ปลานิ่นมื้อนี้ครับมื้อนี้ก้อยสองก้อยเลยพี่น้อง
เอาเจียใส่มากันนะ
ต้มก็มีนะคะ
ก้อยปลากับไอ
คนละต้มก็มีพี่นาง
้ ก้อยเนื้อคุณนะครับป้าเรากำลังตำเออกำลังตำท่านว่ากำลังต้มครับโอ้ลิ้นรั่วแล้ว
ต้มปลาใส่หมดแดงน้ำค่ะ
เบิดเป็นขวดเลยเนาะ
กำลัง
ไอ้เสียง
ใส่ใบมะกรูด
ต้ม ปลาครับต้มโค้งปลาหัวปลาพี่น้อง โอ้ยแซ่บๆมาเด้อพี่น้อง มากิน
แซ่บเด
อันนี้อันนี้สิ
ข้าว้แลงนำกันครับ
อเราเฮ็ดแซ่บเราเฮ็ดแซ่บตัว
นี่ก้อยปลาครับฝักแล้ว
เอาเอาจากน้อยบ่อันบางอันนั้นนาวเนี่ย
เอาบักนาวมาบักนาวมาจักหน่อยดูมันบ่มีน้ำเนี่ย
เนี่ยตอนนี้ คั่นหมดแดงกันครับเนี่ย
น้ำบ่อึดอ่ะไปซื้อมาเตรียมไว้หลายอย่าง
บักนาวบักนาว เนี่ยมันแขนไปคือตัวมดแดงเนี่ย
ต้มหมดแดง
เนาะ
ครับ
มดแดงไม่ต้อง
อืม
มันบ่มีน้ำ
ใส่รุ่นหมูเด้นอยเสียงเนาะ
อืม
ก้อยปลาก็ต้องคั่นครับถ้าว่า ยับเวียนนี่โอ้ยไปสุกใส่ห้างหมดแดงเนาะ
เอาน้ำมันออก
โอ้ยถ้าแม่นปลาสอยนี่มันแม่นแนวแหล้ว
ลุง
มันบ่มี
อันนี้มันปลานิ่นนี่ต้องบักนาว
อืม ปลานิ่นต้องบักนาวพี่น้องให้ยำบักนาวก่อน
อืมมันมันจะมันจังสิเป็นผง
ห้ามด่าบ้าเด้อพี่น้อง
เอาออกสิ
วิธีนี่ละการกิน
อืม หน้าร้อนเราต้อง
โอ้ย
อย่าเปรี้ยวหลายซะเนาะ
ครับ
นะอย่าเปรี้ยวไหลเพราะว่ามันฮอดแฮง
มันติสม
ขึ้นเฮ็ดงานอยู่หมู่ดุลลงมาเนี่ย
มัน
อืม
มันตีคำว่ามันตีเข่าห้องน้ำดู
อืมอืม
เก่งเพราะว่าเขาใจเฮ็ดงานก็ได้
เอาหลานมาละหลาน
เฮ็ดงานนี่บ่ย้านหรอกยายเอ้ย
พาน้องไปอยู่ใน
ฮ้อน
เก่งแท้
ลูก
พี่น้อง
เสียงพวกเจ้าเฮ็ดงาน
ใหญ่คือเจียนตายคือกันนั่นแหล้วก็จะได้เงินเขาก็ได้
โอ้ยฮ้อนคักเนาะลุง
อืม
ฮ้อนยันบ่ฮ้อนมันมีลมไหม
แม่ตายอาอ้อม
แต่ตายนั่นแหละ
ผมนั่งอยู่ซื่อเหงื่อว่าซั่นโอ้ยตายตายตาย
ซุมอยู่บ้านที่ว่าเราสำบายบ่แม่นเดะ
เราสิได้
โอ
เช้ามามื้
เงิน
้
อใดได้เข้าไปเฮ็ดงานโลดเนาะแฮ่งลำบากเด้อ
เฮ็ดงานครับ
เขาสำบายเขา
เขาเลยสำบายเด้
ลุกมากเขาก็กินรถ
นาวก็คัน
ตักน้ำมา
งานลุงนี่สุดยอด
ไอ้
เก่งพวกเจ้าเฮ็ดงาน
คัน เอาจานดิ
หืม แล้วสิเอาหยัง
เอาจานมาลุง
เอาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวสิเอามาให้
อยู่ในหมู่ดุลข่อยนี่บ่แม่นธรรมดาหรอกอาเอ้ย
โอ้ยบ่องลุงทำงานแห่งคักกับตากแดดเนาะ
โอ้ย
เอาสิ
เราสิได้เงิน
ปั้นแล้วพี่น้อง
อันนี้ใส่ต้มน้ำบ่อันนี้เหลือนี่เนาะเอาอ้อม
ปั่นแล้วเป็นก้อนโคลอนที่
ปั้นกันคุณนะครับพี่น้องโอ้ยคักบ่
อืม
ปั้นแล้วน้ำออกครับน้ำ
มันบ่มีไข่เท่าใดบ่เอาอ้อม
น้ำปั้นอย่าทิ่มเด้อพี่น้อง น้ำปั้นเนี่ยไปใส่ต้มเนี่ยโอ้คักคักคัก
แม่นพอดีละบัดนี้
คันบ่มีบักนาวบ่บ่มีน้ำเดะ
สม
สิพอดีละบัดนี้เนาะ
อืม
น้ำปั่นมันเอามาใส่ได้บัดนี้
จะเป็นปลาข้าวซอยนะลุงโอ้คักอันนี้ปลานิ่นพี่น้องก้อยปลานิ่น
อืม ปลาขาวสวยมันสิบ่เป็นน้ำนี่มันสิเหนียวไปเลย
ครับ
มันบ่มี
อืมมันเป็นคนละเนื้อ
ใส่หอมเปรย์
ปลาอิหยังก็คือมันนั่นปลาในติลุงปลาในก้อยแซ่บแม่นเนาะ
อืม อืมแต่ใน
อือ ในกระแซบในอันนั้นกระแซบ
เสียบ
มาเด้อพี่น้อง
ไอ้ยายเอาปลามาเสิ
ปลามาเจ้านี่ละหน้าบ้านเจ้าเนี่ย
ตลาด
อืม
อืม ปลายายใจนี่มั้ง
ไอ้
แม่น
ไอ้
ที่แรก ข้าง
มื้อนี้
เอามา
ในบ่
ที่แรกเอาสองตัวโอ้ยกลับขึ้นไปเอาอีกตัวนึง
เคียงข้างในสิอาจารย์
เคียงข้างในพุ่นอีกตัวนึงเอาเคียงข้างนอก
อีเกียงมันอ้วน
สองตัว
เขาเลยว่าเอา ป้าใจอันอาเขามาซื้อแล้วบอกผู้ใดว่าเพิ่นว่า
ข่อยมาอยู่นี่ละข้างนอกสองตัวแล้วไปข้างในอีกตัวนึง
อืมอาข่อยมาเอาน้ำเจ้านี่ล่ะ
นี่ ก้อยโอ้มื้อนี้ก้อยปลานิ่นพี่น้องแล้วก็
ตับดูตับ
ก้อยเนื้อเบ้าตับนะ
จะก้อยดิ
ตับตับ
อืมก้อยตับพุ่นน่ะตับ
เอาตับไปให้เอาตับไปให้อีซี่นะอายาย
นี่แต่ตับ
ปาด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 น้อยๆไปให้สิอืมโอ้ยตับพี่น้องตับก็งาม
เดี๋ยวข่อยสิต้มให้ร้านข่อยก่อนอายาย
ต้มให้ร้านน้ำเอาให้มันกินดิบน้ำ
อื ม อื
โอ้ยมันกินแล้วมันมันหยาดอันนั้นมันได้บ่แม่พี่
มพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
มันกินไป
กินแล้วอ่ะ
เบิ่ง ตับสดๆพี่น้องเอ
หาด้ค้ามือแล้วเรา
ยไหนชิมมึงเด้อ
เอา
ไอ้เอาอ่ำชิมมึงจะครับลูก
ชิมมึง ชิมตับกันพี่น้องพุ่นนะ
นั่นน่ะบี
เออ
ให้พวกหมูป่ะ
เอามาใส่เลยพี่เอาเอาใส่มันบ่ทันได้อันนี้
นี่พี่น้องชิมตับสดๆเลยครับพี่น้องนี่เออ้เนี่ย
เอ ย เอาบาด
อื
พี่น้องเอ้ยบาดกินข้าวแซ่บๆน้ำกันมัน
ม หวานจ่อยเด้อ
บ่ทันได้อันนี้ ยายก่อน
กินครับ
ก้อยปลาก้อย
เฮ็ดน้ำกินหลายขึ้นยัง
ซีนนี่ อยากกินคำหน่อยพี่น้อง ตุ้ยอร่อย แบบแซ่บเนาะลุง
อืมตอนสดเอาเลย
คักคัก
แล้วเขาเฮ็ดให้อัน
แซ่บ กินแซ่บบ่โดนดอกแก๊สตัวมันแล้วก็เจ้าแซ่บ
อืม
หามือแซ่บก็สิยาก
อืม
เดี๋ยวบอกพี่น้องอยู่มือกินได้กินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้มตับให้หลานก่อน
ไปแล้วกินบ่ได้นี่ก็คือ นอนอยู่ในโรงพุ่นแหละพี่น้อง
หามือติ
พระเจ้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บปานใด
เฮ็ดเฮ็ดไงบ่ตับนี่เฮ็ดไงบ่ต้มให้รู้เสีย
ไปวางไว้กินบ่ได้เด้อพี่น้อง
บ่อันน้อยๆอายายมันสิสุกเร็ว
เนี่ย
ขยำแล้วพี่น้องจากปั้นแล้วมา ขยำออกกันครับ
ถ้าถ้าออกให้มัน
สะออกจากกันครับนี่
อืม บัดใส่เชียงจังค่อยเที่ยวถุงสุกมือมันมันออกฮ้อน
อืม
มึงพี่น้อง
มันคันเนื้อมันซื่อ
โอ้ยคักคักคัก
อืม
เด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันก้อยปลานิ่น
โอ้ยหมดแดงหมดหมดแดงเต็มเลยบัด
นี่
นี่ละไอ้เสียงเสีย
แรงวันที่สิบเก้าเนาะลุง
อืม
สิบเก้าพฤษภาคม
วัน เก้าหน้า
ก้าวหน้าก้าวหลังพี่น้อง
วันเก้า
เลขบ่ถือกันถือเลขคักกว่านี้
อนาคตประเทศเฮากันนี่แหละ เรียกกระบถือแล้วพี่น้อง
กวากแต่แต่เก้าศูนย์พุ่น
เก้าเก้าไม่เรียก
เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เจ็ดอยู่หั่น
เอามันสิเริ่มอันเลิกอันมันมันบ่ขายแล้วอันเก้าศูนย์ห้านี่
หนึ่งศูนย์เก้าอยู่หั่น
เนี่ย
มันเช่าขายแล้วแม่
เอาวันเฮ็ดซีบ่อันนี้ใหญ่ซีบ่
อันไปเลยแม่พี่
ไหน
อันเนี้ยตับเนี่ยอันแบบใหญ่ๆยังซีบ่หรือเสียน้อย
เอออันซ้ำนั่นล่ะยาย
เฮ้
ๆเอาเดี๋ยวได้
ข้ามก่อนนะ
บ่เอาเอามาใส่ต้ม
จะค้ำขนาดสั้น
ชิมสดเลยนะลุง
อืม
เบ้าดูลุงกินในเบิ้งว้าวหวานมาลุง หวานคัก
มันสดเด้ข่อยเลือกเอาแต่ก้อนสดๆตัวนี้ข่อยบ่เอาเด้อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมมานะ
หอมใกล้เหรอเตี๋ยยาย
นี่เด็พี่
อีหยัง
เผ็ดอีก
มามาพี่น้อง
ก้อยปลาเอาเผ็ดเนี่ยก้อยปลาเอาเผ็ดเนี่ยจักหน่อยเนาะ
เริ่มก้อยแล้วพี่น้อง ครับอันดับแรกใส่ พริกป่นแล้วพี่น้อง
เฮ็ดออก
เอาเอาไว้หอมให้แล้วเนี่ยนี่เด้อหอม
หอมมะนาวเตรียมไว้
นะ
ผมเปิดน้ำแต่ตี
ข้าวคั่ว
ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว
สาม อายาย
ข้าวคั่ว
โอ้ก็ลืมเอิ้นเอา
ข้าวคั่ว
อืม ผมกับพูดลาววอดทองมาได้พี่น้องออกจากทั้งโคราชเนี่ยเด้อ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
ใส่พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วครับพี่น้อง
ข้าวคั่วนี่ตีได้หลายจักหน่อยมันจังคน
มากินข้าวบ้านลุงคือเก่าละก้อยลุงก้อยปลาสู้กิน ก้อยปลาก้อยเนื้อแหละพี่น้องเนี่ยมื้อนี้ สองก้อยเลย
อื่นเขาก็เลิกห้าโมง สี่โมง
อันนี้
นี่ผงนัว
คือของแซ่บพี่น้องผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำปลาร้าน้อยหนึ่ง
นี่ให้ไล่ครับ
อันนี้ค่อย
อะไรนี่ก็คือหอม
บักน้ำมาจากสองสามเยี่ยมด้วยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยานี่ละ
นาวเยอะ
เดี๋ยวให้ไล่ครับเนี่ย
น้ำปลาร้าน้อยหนึ่งด้วย
บบอกชื่อแล้วครับ แล้วแต่ผู้มักยี่ห้อหยังก็ตาม เนี่ยใส่น้ำปลาร้าพร้อมครับให้ไล่ก้อยปลา
อันนี้เด้ อ
เพราะเป็นกระใส
อืมอย่างงี้น้ำปลาร้าต้องสปอนเซอร์เขาแล้วเนี่ย ขาดปลาไหลคือเกลือครับพี่น้อง เนี่ย
เอาเนี่ย
ก้อยปลาใส่เกลือดีครับมันติบ่ข้าว
ๆอืม
น้ำปลา
ครับ
น้ำปลาก็ใส่กัน
เกลือแล้วน้ำปลาหน่อย ครับ น้ำปลา
จังซิมเบิ่งทีหลัง
ปลาแล้ว
สูงเด้อบ้านสุดมือ
ข้อยบ่ได้บอกข้อยบ่ได้เอาประกอบไปให้
ใส่ดอกกรอบมันโมเมนต์ก้อยปลาซิว
กำลังมัด ลุงกำลังมัด มัดมืออยู่ครับ
อ่ะนี่เด้อหอมเด้อค่ะหอม
อื มพี่น้อง ให้เบิ้งกัน
หอมเยอะเลยปุ่น แซ่บเลย
เนี่ยใส่น้ำแล้วพี่น้อง
บอกน้องวิวอันก้อยแล้วก็สิไปขัวนะ
อื ม
นั่นล่ะก็บ่แห้งอะไร
ใส่มันเข้าไปเลย
ผมบอกบ่ได้ย่องเลยพี่น้องถ้าลุง
อืม
ก้อยเนี่ยสุดยอดดีครับ ประเภทก้อยปลานี่สิกินมากพี่น้อง นะ
ต้มไปใส่ต้มเฮาคุณน่ะต้มหวะ
อืม
อื
เดี๋ยวใส่บักนาวจังน้อยก็น้องชิมมึงดู
ม
แกงก้อนกล้องใส่หยัง
จางบ่
จางกันน้ำปลาเลย
บะแห้งเหรอ
จางหรือเข้ม
เดี๋ยวพักละแม่ใส่ผักละแล้วก็
พอดีแล้วลุง
พอดี
ใส่
อ้าว
ขาดแต่มะนาว
อันบะลุนก็ได้ เอาบักนาวเต็ม
เอาความมาขาดแต่บักนาวพอดีแล้วท่าน
คุณเด็กบักนาวบีบใส่
จางเข้มพอดีแล้วท่าน
อืมพอดีเลยครับ
นั่นนี่มันหยังเนี่ย
นัวแซ่บ
บักกุเจดเอาแบ่งไปเถอะ
ลุงลอง
เอาหอมมาเอาหอมมาลงให้ข่อยจักหน่อย
คนกัน
อันนั้นปลา
ดูบ่
บ่น้อยแล้ว
ดิบก็ว่าปลาสุก
ปลาดิบ
ปลาดิบแต่คั่น
ก่อยคั่วเอาเนาะ
ขั้นบักนาวเหรอเดี๋ยวลูก
นี่เด้แม่เตรียมหม้อไว้แล้วกับน้ำต้มมันอันนี้ไปใส่ต้มนี่
หอมมันจักหน่อย
หอม
พริกแม่ก็เอาใส่ให้ก่อน
นี่ครับครับ ใส่ใบมะกรูดซอยพร้อมเด้อ
เนี่ย
กี่มันยังผุจัดดีไหม
พี่น้องอืม
เออมันมัน
มันสิหอมอยู่ใส่บักนาวเดี๋ยวมัน
คั่นใส่น้ำมะนาวไง
มันจะผุเลยดีเนาะ
เออ หวานญาติน้ำอันอายายแหม่
จางเข้มพอดีแล้วที่เอา
ครับพอดีแล้ว
นี่ใส่บัดนี้แม่
เผ็ดเด้
แย่งขโมยเลยเลยเพิ่นน่ะเอ็นดูน้องเอ็นดูหลาน
เผ็ดพอดีครับ อืมอืมสมก็พอดีเลย
เอาซีมึงดูว่ามันใส่หอมแล้วบัดนี้เอาลองมึงดูบัดนี้
โอ้พอดีเลยลุง
พอดีป่ะ
แซ่บเอาอ้อมอร่อย
อืมพอดีแล้ว
เอาเอา
บ่ต้องปรุงเพิ่ม
อร่อยมาก
อืมคักคักคักมื้อนี้อืม
ไปตีน้อง
อืมก็ดีอีเดีย
เลียดอยู่ไสเลยฮะ
บ่มี
อืม
เลือดบ่มีเอา
ถ้าไอ้ช้างนี้ไปไม่ได้ เลือดกะอร่อยคือเก่า
บ่ใส่เลือดใส่
นี่อะไรอ่ะ
มื้อนี้บ่ได้ร้อยเลียดได้อพี่น้องบ่มีเลือดมื้อนี้
ข้าวคั่ว
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ อันเม็ดบะขามเขาเอามาเฮอเอออันบาสะเทียมน้ำมาเฮอแม่
ขวาลั่น
ก้อยเนื้อต่อเลย
ขวาละ ไม่ได้เลย
ก้อยเนื้อก้อยเนื้อ
ก้อยปลาสุดยอดเลยพี่น้องโอ้ยปลาครัวป่ะครับเนี่ย
ขัว
เนาะครับ
ขัวจังหน่อย
แบ่งขัวให้
อื
เด็กก่อน
ม ก้อยเนื้อใส่ข้าวคั่วแล้วครับพี่น้อง ใส่ผงนัว
อีกจังหน่อย
อืม โอ้ก้อยปลาแซ่บพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
ก้อยเนื้อก็ใส่เกลือคือกันเด้อ
ครับ
ขาดเกลือบ่ได้เกลือมัน
อัดครัวน้อยแท้ครับ
ใส่ให้แม่เนาะอ่ะ ว่าหน่อยดอกไม้แล้ว
กี้มาหยังอ่ะ ไม่กี้ ลูซี่มาอะไรครับลูซี่สวัสดีครับยัง
บิวมาเอาน้องนะลูกน้องมาเฝ้าพ่อแล้วตาแล้วลูก
ลูซี่สวัสดีครับ ไม่มีตับหรอกครับลูซี่ไม่มีตับครับไม่มี
น้องบิว
ก้อยก้อยปลาว่ามันสิ
ตับครับ
มาเอาน้องลูก
เผ็ดคักบ่เผ็ดคักเนาะว่าเนาะ
ครับ
น้องมาเฝ้า
พอดีเนาะ
พอดีเลย
ตาอีกแล้วอุ้มน้องไปลูก
มาแล้วเอาไปเลยน้องวิว
เอาน้องไปเข้าห้องไว้ไป
อยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอสิ
อืมอยาก
ล่าไปเข้าห้องยายไหมลูก
อยากเข้ากล้องแล้วนะน้องลูซี่เอ้ยลูซี่สวัสดีจ้าเลยลูซี่อ่
สิ ยิ้มยิ้ม
นี่ร้านร้านสาวตา
า อืม
หลานสาว
ร้านสาวลุงเต๋ครับ
อืม
อืมลูซี่
หลานสาวผู้เดียว
อืม
มักหลายมักตับเนี่ย
มากครับ
หลานสาวผู้เดียว
ได้กินตับเดี๋ยว
เข้ากันกับตาเลย
ตาพากินเลยมากเลยตา
เดี๋ยวเมื่อใดมีเวลาพี่น้องจะมา
ไม่
ทำคลิปซอยจุกับลุงอยู่
เอาว่าเอาบีเอาบีในปลา
ไปเอา
เอาเอาเอาบีป่ะครับ
ตู้เย็นมาด้วย
ดีแท้
พี่น้องได้ดีมาแล้วนี่ดีแท้ได้พี่น้องนี่
เดี๋ยวก็มาน้องว่าก็ได้
ดีแท้ดีแท้อืม
กินของแซ่บต้องใจเย็นๆมื้ออื่นเลิกเว้น
อืม อื
มันสิเกินเนาะเอาเนาะ
มคักคักพี่น้องครับ แซ่บแซ่บ
อันนี้เอาซ่อนคนก่อน
ก้อยงัวเนี่ยเข้ากัน
น่าจะค่อย
มื้ออื่นตาเสียนั่นเขาตักต้มแล้วบอกมาแล้วแล้วเนาะเหลือแต่สิปัวเนาะ
ก็ควรหน่อยอยู่มั้งเนาะว่าเนาะ
อืมหน่อยอยู่
ครับก็กลัวยังน้อยอยู่ลุง
ต้องใส่ข้าวคั่วหลายๆมัน
มันบ่คันได้คนเลย
เอาพักฟาดลงเลยบ่ลุง
ข่อยมักข้าวคั่วหลายคืออายายตัว
เอาพักลงเลยบ่ครับ
เอาลงเลยบัดนี้
เอาลงเลยเนาะ
อืม
ข่อยนี่สิบ่ว่าอันข้าวคั่วหน่อยที่ข่อย
เดี๋ยวเขาควรใส่อีกหน่อย
ใส่พักแล้วพี่น้อง
ข่อยกุ้งคือกันเนาะกุ้งข้าวคั่ว
เดี๋ยวถึงรางวัลที่หนึ่งก่อนสิเปิดร้านอยู่
อยากกินเนาะ อยากกินเนาะพี่นางอู้พวกเจ้าก็บ่ได้หยุดจากเที่ยงงานก็ได้
อืมพี่น้อง
งานข่อยใกล้สิตกท้ายแล้ว จะได้
สวย
ใส่ข้าวคั่วเพิ่มครับ
ไปงานใหม่น้ำหนองหวานแล้วค่ะยาย
โอ้มันน้ำตาลจีละ
เนี่ยบ่ละลุง
เป็นน้ำตาลละยุงไปเลยเด้อ
น้ำตาลมันบ่มาไว้เนาะคุณน้ำตาล
ครัวข้าวคั่วครับพี่น้อง
เป็นน้ำตาลเราก้อยเนื้อหวานละยุงไปเลยเด้อ
ข้าวคั่วแท้เลยนี่ข้าวคั่วแท้
ไปเล่นแล้ว
อืม
ที่หาข้าวคั่วแบบธรรมชาติ
ยุงให้ก็อัน
เป็นก้อยเนื้อใส่น้ำตาลดิลุง คักขึ้นแล้ววันเนี้ย เชื่อมเนื้อแล้ววันเนี้ยบ่เป็นก้อยแล้ว
กระทะสูตรอร่อยที่อ่ะยายเนาะกระทะสูตร
จากก้อยไปเฮ็ดของหวานน่ะ
อยากกินของแซ่บก็ใจเย็
ตักก่อนเนาะ
โอ้ย
น
ตักก่อนเนาะ
เป็นอันน้ำตาลก็เอาแมมกะทิมาใส่ร่นเนี่ย
เนาะ เนาะลุงพุ่นน่ะ
ๆเฮ็ดของหวานน่ะเนื้อไปเลยเสีย
ก้อยปลาแซ่บคักได้พี่น้องเอ้ยนี่ก้อยเนื้อแล้วครับ
เฮ็ดแซ่บตลอดหลายจังบ่
วันเนี้ย อืม
หัวหัวหัว
ดีดอก ว่าเฮ็ดหยังบ่แซ่บ
หัวสามหัว
อืม เอ้ยคักคักพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลง
บ่มี
บ่มีบ่มีแตะเลียดก็มีเลียดจักหน่อยนี่โอ้
นำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับ
มันก็คือก้อยปลานั่น
ครับ ก้อยเนื้อนี่สิใส่ขมครับพี่น้อง ก้อยปลาสิใส่เปรี้ยวนี่
เอาชิมมันดูว่าจางบ่
ชิมกันพี่น้อง โอ้ยมึงก่อน
ลูกโดด
อืม
จางบ่
พอดีเลยลุง
หึ
พอดีเลย
พอดีแล้ว
ครับ
บ่ใส่เค็มอีกบ่ใส่หยังอีกเอา
บัวครับ
คนนี้หยัง
ขมกับพอดี
เอา
คนนี้หยังว่าสิเฮ็ดกับข้าวมาเฮ็ดพอดีเด้
อืมเดี๋ยวถ่ายดูกันลุง อืม
อ
ห่วยใส่เดียวทุกคนเลยใส่เพิ่ม
พอดีครับ นะ
โอ้พอดีเลยอ่ะยาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
พอดีนะ
นะครับมื้อนี้ครับ
เตว่าพอดีอีหลีนะ
พามากินข้าวบ้านลุงนะพี่น้องอืมกิน
ขวคือสิขวหน่อยซั่น ก็ยังหลายซั่น
อันยัง
มื้อนี้ลุงเฮ็ด
ปลา
ก็หลายดอก
ก้อยปลาครับก้อยเนื้อสู้กินพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยครับ
ก้อยปลาคือว่าขัวอีกพี่นาง
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ